Here we go, making billion, getting I C zone, flexing, mmm, I've been swerving, make it trendy, we look sexy. Here we go, making billion, getting I C zone, flexing, mmm, I've been swerving, make it trendy, we look sexy, uh.
อ่ะนะครับ สวัสดีนะ ก็ในคลิป คลิปนี้เดี๋ยวก็บอกก่อนนะ ว่าสำหรับใครที่เปลี่ยนแคมมาแล้วนะฮะเปลี่ยนแคมมาแล้ว หรือว่าน้องๆคนไหนที่จะสั่งแคมนะสั่งมาแล้วรถ วิ่งไม่ได้วิ่งไม่ขึ้นนะวิ่งไม่ออกแย่กว่าแคมเดิมนะ เดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังว่าการจำแนกแคมเนี่ยมัน จะต้องจำแนกยังไง เราต้องเข้าใจทำความเข้าใจเกี่ยวกับความรู้สึกของเราก่อนว่าเราต้องการใช้ แคมแบบไหน เราต้องการใช้รถแบบไหนนะแต่ก่อนที่จะไปเข้าเรื่องนะ อย่างแรกเลยก็ ยังไงก็ฝากเข้าไปกดติดตามนะกับเข้าไปติดตามหรือว่ากดถูกใจในเพจ Facebook นะก็คือเพจ Facebook ของช่างจ๊อยพระรามสองนะแล้วก็ช่อง YouTube ของช่างจ๊อยพระรามสองแล้วก็เข้าไปกดติดตามกันได้นะฮะกับ Facebook ส่วนตัวก็คือช่างจ๊อยพระรามสองนะฮะโสพลบุญอยู่นะฮะฝากเข้าไปกดติดตามด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวขอตัดไปกล้องหน้าแล้วกัน เดี๋ยวผมก็จะอธิบายให้ฟังว่า นะว่าเรื่องแคมเป็นยังไงนะแล้วก็ควรจะทำความเข้าใจยังไงเกี่ยวกับเรื่องของแคมนะก่อนที่เราจะลงมือสั่งแคมหรือว่าจะเอาแคมมาใส่ในรถของเรานะอ่ะไปเจอกันเลย อ่ะโอเคนะฮะ ก็ เดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังก่อนนะว่าเรื่องของแคมเนี่ยคือก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่เราจะสั่งแคมเนี่ยไม่ว่าจะสั่งจาก ช่างคนไหนหรือว่าร้านค้าร้านไหนเนี่ยนะคือเราต้องความทำทำความเข้าใจกับตัวเองก่อนว่า ก่อนอื่นเนี่ย รถของเราเนี่ยเราต้องการใช้แบบไหนนะเราต้องการใช้เป็นรถรอบผมจะผมจะพูดให้ฟังง่ายๆเข้าใจง่ายๆเลยคือรถเนี่ยมันจะมีสองอย่างนะคือรถรอบนะกับรถกำลังนะ รถที่เน้นใช้รอบเนี่ยนะกับรถที่เน้นใช้กำลังก็คือรถที่ใช้กำลังเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นพวกในรถที่เป็นรถกล่องเดิมนะเป็นรถกล่องเดิม ไม่ remap ไม่เปิดรอบนะเน้นใส่แคมเน้นใช้ภาระกำลังเพื่อเอามาฉุดนะเพื่อเอามาฉุดกับรถที่สเตอร์เล็กๆนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะแบ่งอีกประเภทหนึ่งก็คือ แคมที่เราต้องการใช้ในการ remap เปิดรอบเปิดรอบนะฟังให้ดีนะ remap เปิดรอบแล้วก็ใช้สเตอร์ที่ไม่เล็กเกินเราต้องการใช้กำลังในย่านที่มันเป็นย่านรอบสูงสูง นะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำแล้วกันจากประสบการณ์ที่ผมเคยใช้นะถ้าไม่ตรงกับใครก็ขออภัยนะก็ขออภัยแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้ฟังว่าเราสมควรจะใช้แคมแบบไหนก่อนที่เราจะสั่งสั่งแคมไปเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจก่อนนะอย่างแรกข้างหน้าเนี่ยที่อยู่เนี่ยนะมันจะมีแคมเป็นรุ่นเดียวกันแต่ว่าจะมีทั้งหมดเนี่ยสามตัวสามสเปคนะครับ สังเกตดูง่ายๆการดูแคมเนี่ยเราก็อย่าไปดูตรงท้องตรงข้างหลังมันเนี่ยเราอย่าไปดูมันนะตรงเนี้ย ก็อยากให้ดูที่ความแตกต่างของมันตรงจุดนี้นะก็คือ overlap นะ overlap นะครับ ซ้ายมือเนี่ยมันจะเป็น overlap ของแคมเดิม ส่วนขวามือเนี่ยมันจะเป็น overlap ของแคมลูกห้าหกถึงห้าเก้านะห้าหกถึงห้าเก้านะครับก่อนอื่นเนี่ยผมจะบอกก่อนนะผมจะบอกก่อน การที่เราเนี่ยจะใช้รถในรถที่มันเป็นรถแคมเดิมๆแต่ว่าต้องการใช้เป็นแคมแต่งแต่ถ้าเปิดรอบเนี่ยนะ ผมก็จะแนะนำให้ใช้เป็นพวกแคมที่มันมี overlap ที่มันสูงๆแบบนี้นะเพราะว่าในรอบสูงๆเนี่ยมันจะมีการ เขาเรียกว่าการคายนะการคายที่มัน ไหลเวียนดีกว่าพวกแคมที่มันมี overlap ที่น้อยๆแบบนี้นะซึ่งใน overlap ที่มันน้อยๆแบบนี้มันจะเป็น overlap ในรถของที่เขาเรียกว่าเป็นแคมที่เป็นแคมกำลังนะส่วนมากแคมที่ overlap น้อยๆเนี่ยมันจะอยู่ในพวกรถที่เป็นรถแคมเดิมนะ ซึ่ง overlap ที่มันน้อยๆแบบนี้เวลาเราเปิดคันเร่งเนี่ยมันจะเป็นการที่แบบเออเราเปิดปุ๊บเนี่ยมันจะมาทันทีนะเปิดปุ๊บก็มาเลยมันจะไม่รอรอบแต่ถ้าเป็นแคมแบบเนี้ยนะครับเราก็จะเราก็จะต้องใช้เครื่องในรอบที่ว่ามันเป็นรอบสูงๆในย่านรอบที่มันสูงๆประมาณหกถึงแปดพันรอบ เก้าพัน รอบหรือว่าหมื่นกว่ารอบขึ้นไปนะมันถึงจะมีกำลังได้ดีนะและถามว่าเราจะใช้ในแคมแบบนี้เราจะใช้แคมเป็นแคมรอบแต่เราลงสเตอร์เล็กๆได้ไหมก็ถามว่าได้ครับก็ได้เหมือนกันอยู่ที่คนไล่นะอยู่ที่คนไล่กำลังอัดอีกทีหนึ่งนะครับนะครับแล้วก็สำหรับรถเนี่ยถ้าเราจะใช้เป็นรถที่ remap เปิดรอบผมว่าใช้ให้ แนะนำให้ใช้เป็นแคมที่มันมี overlap สูง นะครับแต่ถ้ารถขนาดที่เป็นกล่องเดิมนะแต่ว่าอยากจะใช้แคมแต่งก็ให้ใช้ overlap ที่มันมี overlap ที่มัน เตี้ยๆแบบนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น รูห้าสามถึงห้าหกนะครับห้าสามห้าหกแล้วก็กล่องเดิม ก็เปิดรอบได้นะฮะไม่เกิน หมื่นสองพัน ก็แคมตัวนี้ก็ได้อยู่นะก็ได้อยู่สำหรับรถที่ทำชักก็มันจะอยู่ในประเภทที่เป็นรถกำลัง บางคนเนี่ยทำชักโอ้มหาศาลเลยชักห้าชักเจ็ดนะครับชักห้าชักเจ็ด นะครับแต่ว่าไปเลือกใช้แคมที่มันเป็นแคม overlap สูงๆแบบนี้นะก็อย่าลืมอย่างหนึ่งว่า overlap สูงๆเนี่ยนะครับถ้ารอบเราไม่สูงพอนะเราก็ไม่จำเป็นที่เราต้องใช้ overlap ที่มันสูงเกินความจำเป็นนะ เพราะว่ารอบเนี่ยกำลังเนี่ยนะมันจะมาอยู่ในช่วงต้นหมดนะรถที่มันมีชักเนี่ยถ้าถามว่าบางคนเขาก็บอกว่าเออช่างทำไมเรื่องของผมทำชักแต่มันก็ได้ผมว่าทำชักเนี่ยมันได้ทั้งต้นทั้งท้ายนะมันก็จริงอยู่ครับได้ทั้งต้นทั้งท้ายแต่ว่าอย่าลืมว่าการใช้งานของเราเนี่ยรถที่ทำชักเนี่ยถ้าเราไปเปิดรอบสูงๆอย่างเดียวเนี่ย มันก็มีความเสี่ยงนะฮะความเสี่ยงอย่างแรกคือความเสียหายของก้านของลูกสูบของอะไรหลายๆอย่างนะของอะไรหลายๆอย่างมันก็มีตามมานะ คือรถทำชักเนี่ยผมจะบอกก่อน การที่เราทำชักเราต้องมีเหตุผลนะเหตุผลที่เราทำชักเราต้องการอะไรหนึ่งเราต้องการกำลังเครื่องนะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆอย่างนะไม่ใช่เฉพาะแคมอย่างเช่นวาล์วอย่างเช่นอะไรก็คือเราก็ต้องเลือกใช้ให้มันเหมาะสม นะครับก็อันนี้หลุดหลุดไปเรื่องไหนเนี่ยนะหลุดไปแล้วหลุดไปถึงเรื่องอื่นแล้วมั้งผมว่านะ <laughs> นะครับก็เอาง่ายๆนะสำหรับใครที่ชอบแบบไหนก็ผมอยากให้เลือกใช้แคมที่มัน ตรงกับความต้องการที่ใช้แล้วกันสมมุติว่าถ้าเราไปสั่งแคมเนี่ยสั่งแคมที่ overlap มันสูงมาเนี่ยแล้วมาใช้กับรถรถที่มันเป็นรถลูกเดิมๆเลยเนี่ยนะครับแล้วก็มาใช้ สเตอร์ที่เล็กๆนะฮะอย่างเช่นยี่สิบแปด สามสิบอะไรเนี่ยมันก็ลากไม่ไหวนะฮะมันก็ลากไม่ไหวในกรณีที่เป็นกล่องเดิมๆเราไม่เปิดรอบไม่อะไรนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะเข้าใจหรือเปล่านะสำหรับเรื่องที่อธิบายมานะครับ ก็ยังไงก็ให้ดูง่ายๆนะถ้า สรุปสุดท้ายนะให้ดูง่ายๆเลยถ้าเราเป็นรถที่เราเปิดรอบมารถชักเดิมเปิดรอบนะฮะก็ให้เลือก overlap ที่มัน overlap เยอะๆหน่อยนะ overlap เยอะๆหน่อยแต่ถ้าใครที่เป็นรถที่ไม่เปิดรอบกล่องเดิมก็ให้เน้นแคมที่เป็นแคมที่คล้ายๆกับว่าเป็นแคมคล้ายๆแบบนี้จะ overlap จะเยอะกว่านี้สักนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ จะให้แยกแล้วกันว่าอันไหนเป็นแคมรอบอันไหนเป็นแคมกำลังนะครับ ก็ยังไงคลิปนี้ถ้าใครสงสัยอะไรเหมือนเดิมนะคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปเดี๋ยวก็จะพยายามลงคลิปไปให้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะฮะถ้าใครมีคำแนะนำอะไรดีๆก็คอมเมนต์ได้นะฮะไม่ถือนะฮะก็ เรียนรู้ควบคู่กันไปนะฮะก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยไปแล้วนะฮะคลิปนี้